จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครภาคต่อที่เพิ่งเปิดโพละครกันมานะครับเรื่องที่จะพูดถึงก็คือเรื่องเรยานั่นเองเรยาเนี่ยเป็นชื่อที่ใครหลายๆคนเนี่ยคงจะได้ยินปุ๊บก็จะนึกเอ้ยเรยาเนี่ยมันเป็นตัวละครในเรื่องดอกส้มสีทองที่พี่ชมพู่อารยาเอฮเกตเนี่ยเคยเล่นเอาไว้และเป็นบทบาทที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยจดจำเธอวันนี้เราจะมาพูดถึงภาคต่อของเรื่องดอกส้มสีทองและมีชื่อเรื่องว่าเรยาเลยครับซึ่งข่าวที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยเป็นกระแสดราม่าครับเพราะว่าภาคต่อเนี่ยไม่ได้ถูกสร้างกับทางช่องเดิมและตัวเรยาเนี่ยไม่ใช่ชมพู่อารยาเอเกตเนี่ยมารับบทครับซึ่งคนที่มารับบทก็คือพลอยเฌอมาลย์นั่นเองและสถานีโทรทัศน์ที่สร้างนะครับภาคต่อนี้นั่นก็คือช่อง 8 นะครับหลายๆคนก็อึ้งเลยอ่ะเฮ้ยมีกระแสที่แบบว่าช่อง 8 เอาไปทำหรอและเรยาเนี่ยเปลี่ยนคนไปซะอีกทั้งที่เป็นภาคต่อนะครับเลยเป็นกระแสดราม่ากันใหญ่โตนะครับผมมองถึงว่าภาพจำเนี่ยเป็นของชมพู่นะแล้วพลอยเฌอมาลย์เนี่ยก็เล่นแนวนี้เนี่ยมาหลายเรื่องแล้วนะครับและเรื่องนี้เนี่ยได้มาประกบคู่กับพี่นิววงศกรอีกแล้วและทั้งคู่เนี่ยได้มาร่วมงานกับทางช่อง 8 นะครับก็เป็นกระแสดราม่ามากมายทำให้ผมเนี่ยต้องมาพูดถึงคลิปนี้กันนะครับอ่ะถือว่าเรามาพูดถึงละครภาคต่อกันแล้วกันเนาะซึ่งตอนแรกเนี่ยแฟนๆเนี่ยพอเห็นว่าเอ้ยสร้างเรื่องเรยาเนี่ยคนก็บอกว่าเอามารีเมคหรือเปล่าเวอร์ชันเก่าทำไว้ได้ดีมากเลยนะไม่น่าเอามาทำเลยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าทางผู้จัดกับทางเจ้าของบทประพันธ์เขาได้ออกมาบอกแล้วว่าไม่ใช่เป็นรีเมคนะครับแต่ว่าเป็นภาคต่อและเป็นจุดจบเป็นตอนจบของตัวละครเรยาเลยนะฮะคือภาคก่อนก็จะเห็นว่าเรยาเนี่ยสูญเสียทุกสิ่งไปแต่ว่าภาคนี้เนี่ยจะเป็นตอนจบเลยว่าเธอเนี่ยจะคิดได้หรือว่าเธอเนี่ยจะยิ่งทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเลวร้ายไปกว่าเดิมเราไปพูดย้อนถึงนะครับผมก่อนที่เราจะไปอ่านข่าวดราม่ากันเดี๋ยวขอพูดถึงย้อนในเวอร์ชันอดีตคร่าวๆสักหน่อยละกันนะครับภาคแรกเลยนะครับมีชื่อว่ามงกุฎดอกส้มครับภาคนี้นะครับผมออกอากาศในปีพ.ศ. 2553 นะครับตัวละครหลักๆเลยก็คือพี่นกฉัตรชัยเปล่งพานิชนะครับแล้วก็บรรดาเมียของแกเนี่ยหลายคนนะครับโดยแกมีลูกชายเนี่ยชื่อว่าก้องเกียรติหรือคุณชายใหญ่นะครับโดยที่ก้องเกียรติเนี่ยมารักกับคำแก้วซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยคำแก้วเนี่ยก็กลายไปตกไปเป็นเมียของเจ้าสัวพ่อของก้องเกียรตินี่แหละนะครับสุดท้ายพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้รักกันและสุดท้ายคำแก้วเนี่ยก็กลายเป็นบ้าไปนะครับภาคนี้พระเอกกับนางเอกเนี่ยก็ไม่ได้สมหวังกันและในตอนจบเนี่ยเจ้าสัวก็คือสังขารของตัวเองเนี่ยไม่ไหวนะครับเมื่อเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะครับผมทำให้ถูกสร้างภาคต่อในชื่อเรื่องว่าดอกส้มสีทองออกอากาศในปีพ.ศ.
2554 ครับดอกส้มสีทองนะครับเป็นภาคต่อมีตัวละครเดิมเนี่ยหลายคนอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นบรรดาเมียของเจ้าสัวนะครับและตัวพระเอกหลักๆคือคนเดิมก็คือก้องเกียรติหรือคุณชายใหญ่นะครับที่รับบทโดยพี่อั๋นวิทยานะครับและเรื่องนี้เนี่ยตัวของคุณชายใหญ่นะครับได้แต่งงานกับคุณนฤดีหรือคุณดีนั่นเองที่คนที่มารับบทนี้ก็คือพี่โดนัทมนัสนันนะครับแต่ว่าตัวหลักเด่นๆกว่านั้นนะครับและเป็นตัวร้ายของเรื่องเลยที่คนเนี่ยพูดถึงมากๆก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าเรยาหรือฟ้าซึ่งเป็นคำที่พูดในเรื่องนี้และใครหลายๆคนเนี่ยยังพูดถึงอยู่เลยนะฟ้ารักพ่อคนที่มารับบทนะครับนั่นก็คือพี่ชมพู่อารยาเอฮาเกตนั่นเองซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเธอก็ทำความเสียใจให้กับผู้ชายหลายๆคนปั่นป่วนไปทั่วเลยนะครับทำให้เรื่องราวมันเกิดเป็นเรื่องราวที่มันดุเดือดขึ้นมาและสุดท้ายเนี่ยเธอมาได้เจอกับคุณชายใหญ่ที่เห็นว่าเป็นผู้ชายที่แสนดีมากๆเลยไม่เคยนอกใจเมียและเมียเนี่ยก็เป็นคนดีมากๆเธอก็ต้องการที่จะเอาชนะนะครับก็เลยไปมีอะไรกับคุณชายใหญ่โดยที่คุณชายใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่ได้เต็มใจนะฮะโดยที่เธอเนี่ยต้องการทำลายครอบครัวแต่สุดท้ายเนี่ยคุณชายใหญ่ก็เลือกเมียของตัวเองอยู่ดีนะครับและเรยาเนี่ยก็ไม่เหลือใคร และภาคเรยาที่ทางช่อง 8 เนี่ยกำลังจะนำมาทำจะเป็นจุดจบของเรยาแล้วว่าเขาเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเขาเนี่ยยังปฏิบัติตัวไม่ดีอยู่นะครับและจุดจบเขาจะเป็นอย่างไรเราจะไปพูดถึงข่าวในวันนี้กันแล้วนะฮะเป็นข่าวของทางช่อง 8 เนี่ยที่พูดถึงที่มีการเปิดโพลละครกันมาเรื่องเรยาและกระแสดราม่าด้วยเครดิตนะครับผมจาก drama.kapook.com นะครับเขาได้บอกว่าเซอร์ไพรส์พลอยเฌอมาลย์รับบทเรยาภาคต่อดอกส้มสีทองแซ่บแน่พลอยเฌอมาลย์เซอร์ไพรส์รับบทเรยาในภาคต่อดอกส้มสีทองประกบคู่นิววงศกรเตรียมลงจอช่อง 8 แต่เจอดราม่ากลัวลบภาพจำชมพู่ไม่ได้ถือว่าเป็นอีกละครดังที่ยังอยู่ในใจคนดูเลยก็ว่าได้สำหรับละครเรื่องดอกส้มสีทองทางช่อง 3 ด้วยเนื้อหาเรื่องที่เข้มข้นคว้าเรตติ้งอย่างถล่มทลายอีกทั้งบทบาทของเรยายังทำให้ชมพู่อารยาโด่งดังเป็นพลุแตกขึ้นแท่นเป็นซุปตาแถวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้และละครก็ยังเป็นที่พูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้แม้จะผ่านไปเกือบ10 ปีแล้วก็ตามแม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่ามีการทำภาคต่อแต่ได้พับโครงการไปจนแฟนคลับเสียดายไปตามๆกันแต่ล่าสุด 28 พฤศจิกายน 2562 ก็มีเรื่องให้แฟนๆได้ฮือฮาอีกรอบหลังมีข่าวช่อง 8 จะสร้างเรยาละครภาคต่อของดอกส้มสีทองและได้มีการวางตัวนักแสดงให้นักแสดงสาวมากฝีมืออย่างพลอยเฌอมาลย์มารับบทเรยาประกบคู่กับนิววงศกรอีกครั้งหลังจากเคยเล่นคู่กันมาแล้วซึ่งก็ทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์ไม่น้อยนอกจากนี้ยังมีเข็มลภัสสรดาบอลอัศนัยเอี้ยงสิทธามาเสริมทัพความเข้มข้นด้วยแต่งานนี้ก็มีดราม่าเกิดขึ้นจนได้ หลังมีบางส่วนมองว่าพลอยเฌอมาลย์รับบทละครเดิมๆไม่เปลี่ยนแนวบ้างดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่กลายเป็นว่าปีหน้าสาวพลอยจะมีละครแนวเดียวกันออนถึง2เรื่องเลยแถมยังรับละครคู่กับนิวแบบติดๆกันด้วยอีกทั้งยังมองว่าเจ้าตัวคงไม่สามารถลบภาพจำของชมพู่จากบทเรยาที่เคยทำไว้ในอดีตที่เปรี้ยงปังมาแล้วอย่างไรก็ตามคุณสถาพรผู้จัดละครก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าละครเรื่องเรยาไม่ใช่การนำดอกส้มสีทองมารีเมคแต่เป็นการทำภาคจบของดอกส้มสีทองจากบทประพันธ์สุดคลาสสิกเรื่องเรยาที่ซื้อลิขสิทธิ์ไว้นานแล้วและมีสาวพลอยมารับบทเรยาในเวอร์ชันนี้นั่นเองส่วนเรยาในเวอร์ชันของสาวพลอยจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปเพราะเฌอมาลย์เนี่ยมีละครคู่กับนิววงศกรนะครับที่เพิ่งจบไปคือเรื่องแรงเทียนกับช่อง
มีบางส่วนมองว่าพลอย
GMM25 และเพิ่งเปิดโพลละครไปของช่องอมรินทร์นะครับก็คู่กับพี่นิวอีกซึ่งก็เป็นละครแนวคล้ายๆกันนี่แหละและมีกับทางช่อง8ก็คู่กับพี่นิวอีกแหมเป็นคู่พระนางที่เจอกันบ่อยมากนะครับหลายๆคนจะเบื่อเหรอไม่รู้สึกจิ้นบ้างเหรอเล่นกันบ่อยๆก็อาจจะรู้สึกจิ้นบ้างเห็นคนอื่นเนี่ยโอ้โหอยากให้เจอกันบ่อยเหลือเกินจิ้นมากๆก็มองว่าเป็นคู่จิ้นก็ได้นะมาเล่นกันบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับผมรู้สึกว่าเรื่องดราม่าเนี่ยผมจะไม่พูดถึงแล้วกันเพราะหลายๆคนก็รู้ว่าเรื่องดราม่าเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็คงจะได้เจอมานะครับแล้วมันก็คงจะจบลงด้วยการพิสูจน์ฝีมือของดารานั่นเองผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยช่อง8เนี่ย top form มากๆเลยพวกคุณรู้ไหมเขาเนี่ยนำละครในอดีตหรือไม่ก็เอาโปรเจกต์ยักษ์ๆที่เป็นกระแสมากๆนะครับผมมาทำเพื่อเรียกเรตติ้งและปัจจุบันเนี่ยผมว่าเขาทำสำเร็จแล้วนะเพราะว่าเรื่องเล่ห์รัญจวนนะครับทำเรตติ้งตอนจบไปได้2กว่าๆซึ่งขึ้นนำละครของทางช่อง3อีกนะปัจจุบันอีกนะซึ่งผมว่าของทางช่อง8เนี่ยไม่เคยที่จะเรตติ้งติด10อันดับคลิปที่ผมเนี่ยเคยทำเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยทำได้นะแล้วเรื่องที่มาแทนเรื่องเร่รัญจวนนะครับก็คือเรื่องสางนางพายเรตติ้งเนี่ยก็อยู่1กว่าๆซึ่งเป็นเรตติ้งที่สูงที่สุดในช่วงปีเลยมั้งของทางช่อง8นะครับที่ทำเรตติ้งเนี่ยได้ดีขนาดนี้เอาง่ายๆแซงช่อง GMM 25 เลยก็ได้เพราะว่า GMM 25 เนี่ยละครเรตติ้งเนี่ยอยู่สูงกว่าหรือไม่ก็เป็นพวกช่อง True ช่องโมโนนะครับแต่ว่ากับทางช่องวันเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยช่องวันแซงช่อง3อยู่แล้วไงช่อง3เนี่ยทุกวันนี้นะครับมีแค่ละครเย็นกับเรื่องเขาว่าถ้าหนูเป็นสายลับเนี่ยที่ยังพอที่จะถูๆไถๆไปได้แต่ละครจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยคือเรตติ้ง1กว่าๆซึ่งถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ช่อง8ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอีกช่องหนึ่งครับและเขาเนี่ยมีการเปิดโพลละครมาอีกหลายเรื่องเลยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกันว่ามีเรื่องไหนน่าสนใจกันบ้างตอนแรกว่าจะไม่พูดเรื่องดราม่าแล้วนะครับเดี๋ยวพูดสักหน่อยแล้วกันเนาะพอดีว่าทางพลอยเฌอมาลย์นะครับเขาได้ออกมาโพสต์ IG นะครับเกี่ยวกับกระแสที่ว่าคนมองว่าเธอเนี่ยจะมาลบภาพของชมพู่ได้หรือเปล่าและเธอเนี่ยเล่นแต่ละครแนวเดิมๆและเล่นคู่กับนิววงศกรเนี่ยคือ ดูจำเจไปหรือเปล่าคู่กันบ่อยเกินไปนะครับพลอยเฌอมาลย์เนี่ยก็อัปเดต IG ของตัวเองนะบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นที่มาอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ถึงในสายตาคนมันอาจจะดูง่าย เพราะมันคือสิ่งที่พลอยถนัดอยู่แล้ว สิ่งที่พลอยทำมันไม่เคยง่ายสำหรับเราเลย เราทำได้และเราทำได้ดี แค่นี้ยังดีไม่พอหรอเนี่ยทำดีก็ไม่ชมกัน น้อยใจ คุณไม่ใช่นักแสดง แต่แค่คนที่เก่งออกความคิดเห็น เก่งทางด้านวิจารณ์ อยากให้ลองคิดในมุมกลับ ให้คุณคนวิจารณ์มาเป็นนักแสดง พลอยเชื่อว่าคุณก็ทำไม่ได้อย่างพลอย งานของพลอยไม่เคยสบายนะจ๊ะ เป็นนักแสดงมา 25 ปี การรักษามาตรฐานของความสามารถของตัวเอง มันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดกัน เราเป็นคนถูกเลือก เราจะทำหน้าที่ของเราให้ออกมาสมบูรณ์ที่สุด ถึงบทที่เราได้ถูกรับเลือก คนบางคนคิดได้แค่ว่ามันไม่แปลกใหม่ รับแต่บทเดิมๆ ลองคิดใหม่นะ ว่าทำไมบทประพันธ์ช่องถึงเลือกขึ้นมาทำผมอาจจะย่อไว้ให้เท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าค่อนข้างยาวเนาะ ทางของพลอยเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นดราม่าแล้ว ถึงคนที่บอกว่าทำไมรับแต่บทอะไรแบบนี้นะครับ พลอยก็บอกว่าคือคนอื่นเนี่ยทางช่องนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาก็จะส่งบทให้กับเธอ และเธอเนี่ยก็รับเล่นนะครับสำหรับตัวเธอเนี่ยบทเดิมๆหรือบทที่มันคล้ายกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเธอเลย เพราะว่าเธอเนี่ยต้องสร้างมาตรฐานการทำงานการเป็นนักแสดงของเธอถึง 25 ปีนะครับ และคนที่วิจารณ์เนี่ยจะเล่นได้อย่างเธอหรือเปล่า เธอบอกว่าไม่ได้แน่นอน เอาง่ายๆมันก็จริงของเขาอะนะ เพราะว่าคนเรามีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นนะครับ อาจจะมองว่ามันไม่ดีตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยอยู่ที่ความชอบของคนนะ แล้วแต่วิจารณญาณของคนละกันนะครับ เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป